ผลงานนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านเทคโนโลยี มีจำนวน 8 ผลงาน ได้แก่ 1. ผลงาน B-Link ระบบจองคิวผ่าน Line OA ช่วยให้การจองคิวธุรกิจการบริการล่วงหน้าเป็นเรื่องง่าย โดยลูกค้าเลือกเวลานัดหมายได้ด้วยตนเอง พร้อมแจ้งเตือนคิวอัตโนมัติ และเชื่อมต่อ Google Calendar มีการใช้เทคโนโลยี AI Dashboard ช่วยผู้ประกอบการวิเคราะห์ฐานข้อมูลลูกค้า และปรับแผนการตลาดให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เป็นระบบที่ช่วยดูแลลูกค้าของธุรกิจ SME ได้หลากหลาย เช่น ธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจเสริมสวย ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจคลินิก สร้างรายได้มากกว่า 2 ล้านบาทต่อปี 2. ผลงาน Immune Up ผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกันจากเห็ดถั่งเช่าสีทอง ซึ่งเป็นเห็ดราทางยา มีสารสำคัญคือคอไดซิปิน และอะดีโนซีน ใช้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเห็ดแบบ Fermentation Immunity และพัฒนาสูตรอาหารทำให้ได้สารสำคัญครบถ้วนภายใน 7 วัน ปราศจากสารปนเปื้อนของสารเคมี และคงที่ในทุกรอบการผลิต จากนั้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในรูปแบบผง ด้วยเทคนิคกักเก็บสารสำคัญ และเติมจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์ที่ดีต่อลำไส้ ผ่านการทดสอบในมนุษย์ โดยทีมนักวิจัยไทย สร้างยอดขายได้มากกว่า 20 ล้านบาทต่อปี 3. ผลงานแซนซอฟวัสดุดูดซับคราบน้ำมันและสารเคมี อาทิของเหลวไวไฟ ของเหลวออกซิไดซ์ มีส่วนประกอบจากแร่ดินเบา ซึ่งใช้เทคนิคพิเศษ ปรับโครงสร้างเป็นรูพรุน และมีพื้นผิวสัมผัสจำนวนมาก ทำให้ดูดซับและกักเก็บของเหลวได้ถึง 0.74 ลิตรต่อกิโลกรัม ไม่ฟุ้งกระจายขณะใช้งาน เก็บกู้ของเสียได้อย่างรวดเร็ว ช่วยลดอันตรายได้ ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอดคล้องตามข้อกำหนด RoHS2 และประกาศกรมโรงงานอุตสาหกรรม สร้างยอดขายได้มากกว่า 2 ล้านบาทต่อปี 4. ผลงาน Better White โปรตีนไข่ขาวแท่งพร้อมทาน เป็นอาหารสุขภาพจากไข่ขาว 100% ที่ใช้วัตถุดิบไข่ขาวเข้มเหลว ผ่านการดึงเกลือออกด้วยเทคโนโลยี Thermal Membrane Technique ทำให้ได้โปรตีนไข่ขาวเข้มข้นสูงถึง 30% มีเทคนิคการปรับความนิ่มของเนื้อสัมผัสได้หลายระดับ ปราศจากวัตถุกันเสีย บริโภคได้ง่ายเพียงฉีกซอง หรือนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลากหลาย พัฒนาโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สร้างยอดขายได้กว่า 120,000 บาท ภายใน 1 ปีแรก 5. ผลงานขมิ้นฟู เป็นเครื่องดื่มชนิดผงชงฟู ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อน และแผลในกระเพาะอาหาร โดยใช้เทคโนโลยีการสกัด Microwave Assisted Extraction ร่วมกับกรรมวิธีเฉพาะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดขั้นตอนการสกัดทำให้ได้สารสกัดเคอร์คิวมินอยด์เข้มข้นสูง ละลายน้ำได้ดี สามารถดูดซึมได้ดีกว่าสารสกัดทั่วไปถึง 70 เท่า มีสูตรตำรับผงแกรนูฟองฟู แต่งกลิ่นสับปะรด ช่วยกลบกลิ่นขมิ้นชัน ดื่มง่ายขึ้น โดยวิจัยร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สร้างยอดขายมากกว่า 8 ล้านบาทต่อปี 6. ผลงาน Green Graphene Technology คือเทคโนโลยีเชิงลึกที่เปลี่ยนขยะชีวมวลเหลือทิ้ง ให้กลายเป็นวัสดุกราฟีนคุณภาพสูง ผ่านกระบวนการ Carbon Capture Utilization CCU และ Low Temperature Vacuum Reactor ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้ได้วัสดุกราฟีนที่มีคุณสมบัติความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบา นำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี ต้านเชื้อจุลินทรีย์ และดูดซับกลิ่น สามารถนำวัสดุกราฟีนไปใช้เป็นวัตถุดิบในหลากหลายอุตสาหกรรม ได้แก่ วัสดุก่อสร้าง ยานยนต์ เครื่องสำอาง และสินค้าอุปโภค สร้างรายได้มากกว่า 25 ล้านบาทต่อปี 7. ผลงาน Smart Convergence ระบบและอุปกรณ์เชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยก่อนพบแพทย์ เป็นระบบและอุปกรณ์รับส่งข้อมูลของผู้ป่วย OPD และ IPD โดยใช้เทคโนโลยีสมองกลฝังตัว Embedded System ที่มีพอร์ตการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หลากหลายรุ่น สามารถวัดค่าต่างๆ และบันทึกข้อมูล น้ำหนัก ส่วนสูง และค่าสัญญาณชีพ เข้าสู่ระบบฐานข้อมูลโรงพยาบาลได้ทันที แทนการจดบันทึกและป้อนข้อมูลของเจ้าหน้าที่พยาบาล สร้างยอดขายได้มากกว่า 8 ล้านบาทต่อปี และ 8 ผลงาน Dosi Health ระบบ AI Prescription ผู้ช่วยแพทย์สั่งจ่ายยา ที่ช่วยวิเคราะห์และคำนวณการสั่งจ่ายยาของผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง NCD โดยใช้เทคโนโลยี Composite AI ผสาน AI Rule Based Machine Learning และ Deep Learning ที่พัฒนาตามมาตรฐาน Medication Guidelines และ Drug Interaction ทำงานร่วมกับระบบบริหารข้อมูลของโรงพยาบาล ส่งผลให้เพิ่มความรวดเร็ว ช่วยลดภาระงานของแพทย์ และยกระดับคุณภาพการรักษา สร้างรายได้มากกว่า 5 ล้านบาทต่อปี